ตีเต่าตีไม่ตาย ถูกยำไม่เลว ไม่ตายถึงมันตัวเรือไอ้พวกตีป้าไปฆ่ามันตัวเรือพอตัวเรือได้เลยก็ตีเดียวตายเลยโปรเคนเออโปรเคน
ปลอกแค้น ปลอกแค้นพอตันพลับ
ลอยเล่อยู่เจ็ดวันเลวไม่ตายเจ็ดวันเลวไม่ตายลอยอยู่วันนี้ อุ้มอุ้มโบตันปรับแผนอุ้มอุ้มเลี้ยนไว้
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะนี่คือกุฏิหลังเดิมของพ่อตันพลับอดีตเจ้าวัดวัดระโนดสมัยหนึ่งพ่อตันพลับจำวัดอยู่ที่กุฏิเองนี้นะครับวัดระโนดเป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวบ้านเหล่าแห่งนี้นะครับนะทำเป็นยุงข้าวไกลๆนะครับท่านมีความเมตตาสูงนะมีคนมาลักขโมยข้าวนะครับนะที่ยุงข้าวท่านก็มีความเมตตานะไม่ว่ากระไรนะครับนะนั่นคือความเมตตาของพ่อตันพลับอดีตเจ้าวัดวัดระโนด
วันนี้กันแต่เล็กแกแกแกอยู่จะไม่นุ่งไว้ แต่เล็กแต่เล็กวัด ก็มุงมุงจากมุงมุงจากบนนั่นกันไม่ไปแต่เล็กใช่ไหมบูดนั่น ไอ้นี่โรงเรียนเนี่ยเนี่ยที่มีดอยู่กันโรงเรียน นี่ไล่ไปนู่น บ้านเป้นี่แต่เล็กนี่ นี่แต่เล็กบ้านเป้ ตาดิมโคลกตานู่กับบ้าน โลกไปอยู่ริมคลองอยู่ในคลองนู้นแต่เล็กเพิ่งตัดขึ้นมานี่ ตัดขึ้นมา
แต่ว่าต่อมาเขาออกไปนอกดน
ก็ไปอยู่นั่นแม่แรงแต่ป้าคนเดียวนี่ตรงนี้ที่บ้านเป้เลย โอ้ลูกๆไปอยู่หน้านุ่นเป้
โรงเรียนนี้ก็ก็เรือไปนั่นยังอะปะ
ไม่ไม่ไม่กี่ปีที่ฮะนะก็ไล่ไปได้เร็ว
นี่เลยครับนะปัจจุบันเป็นลั่งวัดระโนดนะสมัยก่อนเป็นหน้าวัดนะครับนะมีความเจริญ นะมีเรือสั้นจรนะครับนะบ้านคนกาอยู่ริมคลองหมากนะครับวัดระโนดเป็นวัดเข้าแก่นะครับนะอาจารย์พลับหรือว่าพ่อตันพลับอดีตเจ้าวาดนะเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะมีเรื่องราวถึงความอภินิหารของพ่อตันพลับมากมายนะครับครั้งหนึ่งมีชาวเรือนะครับนะเรือล่มลอยคออยู่ในทะเลเจ็ดวันแล้วนะครับมีเพียงคนหนึ่งที่รอดชีวิตนะหลังจากนั้นทราบว่ามีเหรียญหลวงพ่อพลับนะอมอยู่นะจึงมีความปลอดภัย รอดชีวิตมาได้
ตะกำแกไม่เคยว่าเคยนี่เคยมาแกก็ดีหมดนี่
ที่แกไปโรงพยาบาลถ้าว่าหม้อ
คุณยิ่งแม่ก้าวเลย
หม้อปูยิ่งมา
ไม่กล้าก้าวเลยแกไม่ไปเต็งไปโต้งแกเลย
ปลาปูยิ่งนี่ไปแล่งกับแกตร่องต่อตร่องแกไม่คุยเหรอ
กแกนั่งคุยข้างนอกก็แกแกไม่นั่งคุยข้างในแกคุยข้างนอกแกเรียบร้อย
โอเคไม่อยู่ตีหลับตาคน
ไม่ไม่แต่แกไม่แกแกไม่เคยอยู่คนเดียวนะแกอยู่มีลูกศิษย์แกเลย
จริยวัตร
ลูกศิษย์แกลูกศิษย์แกอยู่แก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 ตักศิษย์อะไรแกเคยบ่นอะไรแกก็รับปี
เล็กสมัยมีชีวิตอยู่มีคนบ่นไหมเขาบ่นมั้งกันนะ
เขาบ่นบ่นเป้เลย
ถึงเขาแกเปลือตอนแกไม่ดับเตียน
กันนั่นแหละลูกปั้นแกเมียลูก
ไม่ตอนแกมีชีวิตหนูก็บ่นมั้งไหม
บ่นคนใกล้ดุงใกล้ตีน พี่น้องป้ามันก็ก็มาบนว่าเขาใกล้ตีใกล้อะไรไปนั่นเขาก็ใกล้ได้กันมาเขามาบน ไปง่ายๆแกเลยแกรับบุญรับเปนี่นั่นแน่บ่าวอันอยู่หัวกล้องเรือลมเรือเรือเรือห้าห้าปลาเนี่ยเรียนนำสงขลานั่นตั้งเจ็ดวันเลยไม่ตายเพื่อนก็ตายเม็ดไม่เหลือคนเดียวมามันไม่ตายลอยลำลอยตัวลอยอยู่วันเลย
เป็นอาทิตย์เลย
เป็นอาทิตย์ไม่ตายอมเลี้ยนมันนี่มันอมเลี้ยนไป
โรเรียนรุ่นไหนนะ
เลี้ยนเลี้ยนอยู่ตีโก
เรียนรุ่นไหนอะ
เลี้ยนรุนแรงอยู่ตีตีก็เมา เลี้ยนหนึ่งตั้งโจงมื่นเมาแต่ในอยู่แต่ว่าก็แกรุนแรงเลยนี่พวกนี้ได้เป้เลยนี่ แต่ว่ามันป้าไม่รอดแกโป้โก้ไอ้กะยังไอ้ตัวตัวลุงมันนั้นเขาแกโป้โก้ให้เด็กอยู่โรงเรียนตรงนี้ แกโป้โก้ให้แต่มันป้าไม่รอด เลี้ยนนั่นโถมันเด็กมันเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวตกกับประธานนะ
รู้เลยนาข้างล่างหม้อแคมเป็นตอนนี้เป็นเมนนะครับนาสมัยก่อนเป็น โรงเรียนเจริญมากนะครับเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญของระโนด นาสมัยก่อนนะครับข้างหน้านี่ก็เรียกว่าหน้าวัดก็ว่าได้นะครับนาเพราะว่าเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญเปรียบเสมือนถนนในปัจจุบันนะครับแต่ปัจจุบันมันกลับตาลปัตรหมดนะครับนาข้างหน้าเป็นหน้าวัด ริมคลองเป็นหลังวัดนะครับนั่นคือนาธรรมดาของกาลเวลานะครับ เรียนพ่อท่านพลับวัดระโนดทุกรุ่นมีอานุภาพเด่นด้านเมตตามหานิยมแล้วก็เรื่องน้ำนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเรือนี่จะนับถือมากนะครับประสบอุบัติเหตุทางน้ำจะมีความปลอดภัย
ถึงไม่ตายบุกมาตายกับอีด ตายหัวโครงนี่หัวโครง อยู่ในเล่เจ็ดคืนแล้วไม่ตาย
แต่ว่ามีเรียนพ่อท่านพลับ
มี
อมอยู่
อุ้มอยู่ ไม่ปลือตึงตีตีตากองตีนนี่กัน คนหนึ่งกันมีได้มือลัดโคดแก๊สลัดโคดแกน ผูกไว้ตีแกนตีเต่าตีไม่ตายถูบยำไม่เลว ไม่ตายถึงมันตัวเรือไอ้พวกตีป้าไปฆ่ามันตัวเรือพอตัวเรือได้เลยก็ ตีเดียวตายเลยมันเอาไว้อันออกใช่
แกมีอะไรนะ
เคนตีเคนเคนโปลกเคนเออโปลกเคน
ปลอกแค้น ปลอกแค้นพอตันพลับคนตีไหนอะปะ
พวกตาตีนี่ตาตีนี่อยู่ตากองตีนะ
โอ้อันนี้
ตาย
เครื่องรางกองคลังแกรักซิดนะ
เกรักฤทธิ์ ขนาดว่าเขาเผาแกเขาเผาแล้ว แต่ว่าตีตีแกนอนในโลกมันเขาลาดมันไม่เลวแต่ว่าไม่กินป้าวนไปกินเลยวนไปกินเลยแหละไม่จับเลย แต่ว่าเขาเขามีกล้วยปลาราชทานมันถึงเขาต้องทำตามหน้าที่ของเขาหรือเขาก็ต้องเผาเผาไม่กินเผาหนองหน้าไม่แบบนี้เผาหน้าไม่แบบนี้ไม่กินไม่กินนี่เดียวไหม ถึงเขาทำลูกแก้วแต่ว่าทำลูกแก้วก็ทำไม่ได้เพราะว่า ลาดร้าวแกนคนคนเดียวถึงไงคนนอกปากมันมากใช่ไห คนออกปากมากถึงตกลงกับเขาเปะเขาเว้ย แต่เล็กก็ทำลูกเกวไม่กินเลยนี่ไม่กินเลยกินว่า คนไม่ใจเล่นๆนะเอ้โหกันนักว่าวกินว่าได้ปลาโลเลวใช่ไหม ว่าได้ปลาโลเลวแต่ว่ามันไม่ได้เปะเขาก็เปะเขา เราก็เอากล้วยมาเร็วถึงจะจำเป็นก็ต้องทำแต่ว่าคนที่คนที่เอากล้วยประทานมากก็ตายเร็วตายเร็วลูกศิษย์เก๋เหมือนกันเป็นนักบินใครมาลักอะไรเอาไปได้แต่เล็กแต่เล็กก็ก็ก็ทำไอ้ไอ้ก้าว ก็มาไหว้วัดใจว่าก้าวเรียกกันเขามาดับไปที่ลูกตั้มมาเนี่ย เบาไปตาแกบอกเลยโอ้ไปตาโอ้ไปเลยแกไม่ก้องเกี่ยวโอ้ไปเลยแกโอ้เลยโอ้ไปเลย
คือเวลาโจรมา
แกนางไงก็โอ้ไปเลยนี่แกไม่แกไม่แกไม่แกแกไม่เคยเปรียปากนี่ไปโรงพยาบาลโม่โม่โม่ยิ่งก้าวไม่ต้องก้าวไป แกไม่ตรงแกไม่แต่งแกเลยแม่แต่งเลยโรงพยาบาลล้มไปนี่คือนั่นตีแกตายแกเป็นลมแกเป็นลมแกเป็นลมตั้งว่าแกไม่เป็นลมก็แกไม่ใช่แกคือแกแกแกอ้วนนี่ไม่ใช่แกพร้อมที่อ่ะ
มณฑปที่ประดิษฐานรูปปั้นเหมือนของพ่อท่านพลับอดีตเจ้าวาดวัดระโนดนะครับนะท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะ สมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับนะท่านจะมีความเมตตาธรรมสูงนะหลังจากท่านมรณภาพนะครับเหตุการณ์ตอนที่นะพระราชทานเพลิงศพนะครับนะมีชาวบ้านลาวาเผาสรีระฐานไม่นะครับชายความพยายามมากนะครับนะนั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านพลับนะครับลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ศรัทธานับถือมา บนบานนะครับนามาบนถ้าว่าส้มปรารถนาแล้วจะมี ข้องเส้นไหว้บนข้องแก่บนนั่นคือขนมโคหรือว่าลูกทัด
สนับสนุนโดยกระเทียมดำหม้อแคมช่วยลดไขมันความดันเบาหวานนอนหลับขับถ่ายดีกระเทียมดำช่วยลดภาวะความนืดข้นของเลือดช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดี